ตอนนี้ผมมาเดินเล่นกับพี่แอมนะครับผม มาดูน้องไก่ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูสัตว์ต่างๆว่าอันนี้มา เจอไก่ไก่ตัวใหญ่มากดูสิ แม่ไก่นะไก่ไข่เนาะเขาเรียกว่าไก่ไข่ ส่วนตรงนี้ก็มีนกเจี๊ยบ จิ๊ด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  สวัสดีครับ เหมือนนกกระทาเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับกรงไก่แจ้ นะครับ ไก่แจ้ใจดีไม่หนีไปไหน ส่วนอันนี้ไก่ต๊อกนะฮะ นี่อยู่ตรงนู้นครับ นี่เลยลงอยู่กันเป็นครอบครัวเลยตรงนู้น ไก่ต๊อกหมกเหล็กนะฮะ นี่ เลยครับ เยอะมาก ตอนนี้ผมอยู่ในกรงไก่นะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเวลาไปหาสัตว์ต่างๆกันต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเที่ยว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่ผมก็มาเจอเหล่าสรรพสัตว์นั่นก็คือน้องแพะ โอ้ใจเย็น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 ครับใจเย็น โอ้ย <laughs> อย่าถุยน้ำลายใส่ดีไม่เอา โอ้นี่มีน้องแพะตัวเล็กด้วย ตรงนี้ก็มีไก่ นู้นก็มี สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ค่อยซื้ออาหารมาให้นะ ส่วนตรงนู้น ก็มีควายตัวหนึ่ง3ตัวนะฮะมี3ตัว2ตัวเป็นควายเผือก สังเกตดู นู่นควายเผือกฮะ หายากนะ หายาก แล้วก็แถวๆนี้น่าจะมีเป็ดนะ เพราะว่า มันมีรัง เป็ดอยู่ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีเป็ดแหละ เดี๋ยวต้องหากันต่อ นี่ตรงนี้ผมมาเจอน้องเป็ดแล้วนะครับ นี่เป็ดเผือกเป็ดขาว กับ ควายเผือกนะฮะ หายากมากเพราะว่าตัวจะหลายล้านพอตัวเลยแหละ ดูดิ น้องควายเผือกสวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีน้องเป็ดด้วยแวกแวกแวกนะฮะ ไม่รู้จะมีลูกเป็ดหรือเปล่า ตะกี้ไก่ผมก็เจอเหมือนกัน <laughs> โอ้สีสันของสัตว์ในธรรมชาติ สวยงามนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับพูดกันเยอะๆเลย สวัสดีปีใหม่ครับ เย้ ยินดีต้อนรับสู่ปี 2024 อย่างเป็นทางการ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปี 2024 นะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่จ้า วู้ฮู้ ตรงนี้ คือแพะจ่าฝูงของที่นี่ นี่ เท่มากเลยอ่ะ น่าจะจ่าฝูงแหละ เอ๊ะไปเลยนะ อันนี้มานี่ นี่น้องไก่ด้วยสวัสดีตอนเช้า เอ๊ะนี่ อันนี้น่าจะตัวเมียนะ มาเลย สง่างามมากตัวนี้ <laughs> ผมว่าน่าจะตัวผู้แหละเนาะ จ่าฝูงของที่นี่นะครับ รูปลักษณ์เท่มาก สุดยอดจริงๆสวัสดีตอนเช้าแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะน้องแพทสุดสง่างาม <laughs> เพิ่งรู้นะครับว่า มีไก่งวงด้วย นะฮะ ขนาดมีน้องไก่อะไรไก่ไข่เนาะ ไม่ไก่นะฮะแล้วก็นี่ก็มีไก่งวงโอ้ นี่ครับไก่งวง นี่เรามาอยู่โรงแรมหรือสวนสัตว์ครับเนี่ย <laughs> ดูดิโอ้ ถ้าเกิดมีนกยูงนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วนะฮะ แต่นี่ไก่งวงนะฮะ ลองด้วยกันด้วย มาโชว์สีสันกันหน่อยเร็ว อย่าจิกนะเฮ้ยไม่เอานะ <laughs> เอ๊ะนะลองด้วยกันอีกรอบนึงไหม น้องไม่ไก่ <laughs> โอ้ไอตอนนั้นตัวใหญ่จังเลยแฮะ <laughs> น้องไก่งวง ไปไปเดินเล่นเดินเล่นไปแล้ว ไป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  นี่พวกแกจะเยอะไปไหนเนี่ยกุ๊ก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 เนี่ยโอ้โหเยอะเชียว ไก่ไข่นะฮะไก่แม่ อันนี้นกตะเภาเนาะใช่ไหม นี่นกตะเภา นกหายากกันเนี่ย นกป่า นี่ก็ร้องจังเลยเว้ยเฮ้ย เราไก่งวง นี่ไก่ตะเภา ไม่ออกมาโชว์สีสันละกุ๊ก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  กุ๊ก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  เราศึกษาราสัตว์เอ้ยตรงนั้นยังไม่ได้เช็คเลยนี่นะอันนี้เป็นไก่ที่แบบมีขนนะดูดิ ไก่มีขนนะ ร้องจังเลย อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะน้องไก่ขน เนี่ยไก่แบบเนี้ย หายากกันเนี่ย กุ๊ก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  ร้องตามเลยกุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก <laughs> จับไม่ได้นะ แต่ที่จริงน่าจะจับได้แหละนะใช่ไหม ไก่น่ารักมาก เราสิงสาราสัตว์นี่เพียบเลย โอ้ สุดยอดจริงๆฮะโรงแรมนี้ ฝูงไก่งวง บุกห้องโรงแรมแล้ว <laughs> โอ้ นี่มันสวนสัตว์หรืออะไรกันนะ ไก่งวงนะไก่งวง มาออกมาหากินนะช่วงปีใหม่ นี่วันที่1 มกราคม 2024 แล้ว หากินตามสบายเลยลูก นะ <laughs> สิงสาราสัตว์เยอะจริงๆแต่ไม่มีพวกสัตว์กินเนื้อนะมีแต่สัตว์กินพืช กุ๊ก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  สุดยอดสุดยอด อีกรอบนึงกุ๊ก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  กุ๊ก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  ไม่ร้องละ ปกติจะร้องตาม กุ๊ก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 อะไร ไม่ร้องละ <laughs> หากินตามสบายเลยลูกนะ น้องไก่งวง น่าจะเป็นเนื้อน่าจะอร่อยนะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เคยกิน ปล่อยว่างี้แหละ กุ๊ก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  ไม่ร้องตามแล้วเหรอปกติร้องตามอยู่เลยกุ๊ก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  สุดยอดสุดยอด ไอ้ตัวนี้ก็หากินอยู่ ไก่ต๊อกเนาะใช่ไหม โอ้เยอะมากดูไก่ต๊อกดิ มากันเป็นครอบครัว มาไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะแต่ อยู่รวมเป็นกลุ่มนี้ผมก็ชอบมากเลยโอ้ไต่เขาด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด นี่มาเจอ แพะตัวเดิมเพิ่มเติมคือมีน้องเป็ดด้วยเม็ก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 เฮ้ยมานี่ก่อน เฮ้ยมานี่ก่อนเฮ้ยโอ้โห ไปตรงนู้นกันใหญ่เลย เฮ้ยมานี่ก่อน ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ไปซะแล้ว อันนี้มีข้าวโพด ลงน้ำกันแล้วลงน้ำกันแล้ว นะครับ อยากถ่ายแบบใกล้ๆอ่ะพอดีเขาจะปิดกรงไว้ตรงนู้นนะฮะอันนี้เขาจะเปิดละ เนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้วฮะ ตรงนี้มี สาย นี่ ว่ายน้ำน่ารักเชียว ตื่นตอนเช้ามาในวันปีใหม่ เจอน้องเป็ด มาตรงนี้หน่อยว่ามาตรงนี้หน่อยแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว น่ารักน้องเป็ด เป็ดขาว นี่น่ารักมาก อยากจับเป็ดจริงๆนะจับมาเล่นนะไม่ได้จับมากิน ร้องทำไมเนี่ย <laughs> ร้องเฉย นี่น่ารักมากเลยครับดู นี่ เป็นระเบียบมากเลย สวยงามนะครับ แม็กแม็กแม็กมา น่ารักมากครับ ฝูงปลาคาร์ฟในวันปีใหม่โอ้โห ปลาคาร์ฟเยอะมาก ก็ปีใหม่แล้วผมก็มาทำบุญกับแม่นะครับผม แล้วก็ มาเดินเล่นนะฮะเจอปลาคาร์ฟว้าว สวยมากอู้ ว่ายพร้อมกันด้วยเย้ดู สวยงามนะ ว้าว เดี๋ยวพามาดูตรงนี้กัน นี่ครับว้าว น้องปลาคาร์ฟปลาครับปลาครับปลาคาร์ฟนู่ นี่สวยไหมทุกคน ก็ปีนี้ก็เป็นปีมะโรงเนาะปีมังกรเนี่ย ปีงูใหญ่นั่นแหละ นี่ สวยงามมากเลย ว้าว นี่ผมก็กำลังนั่งมอเตอร์ไซค์เอ้ยไม่ใช่นั่งรถไฟ
เดี๋ยวให้ข้อมูล ระยะทาง 450 เมตร 1 รอบ 5 นาทีนะครับระหว่างทางมีกิ่งไม้ต้องคอยหลบหน่อยนะครับผม
โอเคครับ
แล้วก็รถไฟเราสร้างเพื่อความปลอดภัยสำหรับน้องๆว่าจะสูงจากพื้นแค่เซนเดียวด้วยความที่เขาไม่สูงเดี๋ยวไปวิ่งไปเจอหินเจอกิ่งไม้จะหลุดตกเรื่องปกติเราไม่ต้องตกใจเรานั่งอยู่เฉยๆเพราะว่ามันสูงแค่เซนเดียวครับผม
โอเคฮะ
มีจะมีบางจุดช่วงนี้ที่รถยนต์เขาทับรางจะแกว่งบ้างอาจจะดิ้นบ้างนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับครับ
ยังไม่ได้ทำใหม่ครับตรงนี้
ไปแล้ว ใช่ฮะนั่งรถไฟจิ๋ว นี่กำลังนั่งอยู่ อู้ นี่ดอยตุงวิวนะฮะตอนนี้ผมอยู่ <laughs> นั่งชิวๆไปครับทุกคน นั่งเงียบๆฟังไป นี่ เหมือนเราอยู่อิตาลีเลย <laughs> นี่ครับ มีสวนด้วยนะ โอ้ <laughs> หน้าเปียกไปเลย <laughs> อ้าวโอ้ จิ๊บจิ๊บ สุดจริงๆ นี่ เอาใจ นี่กลับมาแล้วครับ โอเค
ระวังตอนก้าวลงนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ
อือฮึ